โดยส่วนตัวอูเองอ่ะเป็นภูมิแพ้มาตลอดค่ะ ทานยามานับไม่ได้แล้วว่าทานมากี่ปี ไม่สามารถหยุดยาได้เลยอะค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะด้วยตัวส่วนตัวเองเนี่ยกังวลมาตลอดเลยว่าตับเราอ่ะจะเป็นยังไง เพราะว่าเราทานยาต่อเนื่องหยุดไม่ได้แม้กระทั่งวันเดียว ถ้าวันไหนตอนกลางคืนเราลืมทานยาตอนเช้ามาเราไปไหนไม่ได้เลยค่ะ อาการจามนับไม่ถ้วนยังไม่พอนะคะ จะมีน้ำใสๆออกเป็นน้ำมูกอะค่ะ ไหลไม่หยุดคือเราอ่ะไม่สามารถก้มหน้าได้เลยอะค่ะทำให้ดูเสียบุคลิกมากทำให้เวลาเราจะออกไปไหนเนี่ยวันนั้นคือเราต้องหยุดเลยอะค่ะ แล้วพอหลังจากอูได้ลองทานมากิพลัสดูเนี่ยทำให้อูรู้สึกดีมากตรงที่ว่าอูสามารถหยุดยาที่อูกินมาคือเรียกกันได้ว่าตลอดชีวิตอะค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้คือก็รู้สึกดีใจมากที่เราได้ดูแลตัวเองอย่างแบบโดยไม่ต้องอาศัยยา แล้วก็ถ้าจะให้พูดถึงมากิพลัสเนี่ยนะคะ ขอพูดสั้นๆเลยค่ะ รักนางมากค่ะ
ปวดท้องประจำเดือนนะคะ ซึ่งการปวดท้องประจำเดือนในแต่ละเดือนเนี่ยจะมีอาการปวดท้องมาก แล้วหลังจากที่มีอาการปวดท้องเนี่ยทานยาเป็น10 เม็ดก็ยังไม่มีอาการปวดลดลงเลยอะค่ะ นอกจากนั้นนะคะยังมีประสบการณ์คือมีเดือนนึงอะค่ะคือปวดท้องมาก ปวดมากจนแบบ ต้องได้แอดมิดนะคะจนต้องได้เข้านอนพักที่โรงพยาบาลนะคะแอบกังวลนะคะในการมีรอบเดือนในแต่ละเดือน ซึ่งการมีรอบเดือนในแต่ละเดือนจะมีอาการปวดท้องมาก จึงไม่อยากเป็นรอบเดือนในแต่ละเดือนเลยอะค่ะ จนกระทั่งได้มาเจอกับมากิพลัสของเรานะคะ ซึ่งได้ทานมากิพลัสไปประมาณ 1 เดือนค่ะ ซึ่งอยู่มาวันนึงก็ไม่รู้ตัวเลยค่ะว่าตัวเองเนี่ยมีประจำเดือน ซึ่งอาการไม่ได้บ่งบอกเลยว่ามีอาการปวดท้อง ถ้าจะให้พูดถึงมากิพลัสนะคะ สุดยอดมากค่ะ
คนที่ชอบออกกำลังกายนะครับ จนมีอยู่วันหนึ่งนะครับออกกำลังกายก็ทำให้กล้ามเนื้อที่ข้อมือแล้วก็หัวไหล่เนี่ยอักเสบจนเราไม่สามารถถือของหนักได้นะครับ เวลาที่ถือของหนักเนี่ยบางครั้งเนี่ยเราก็เจ็บที่ข้อมือแล้วก็หัวไหล่นะครับ จนมีผลิตภัณฑ์มากิพลัสเข้ามานะครับ ก็ได้ซื้อดื่มนะครับหลังจากทานมากิพลัสมาสักพักนะครับ สักระยะอาการปวดบนข้อมือแล้วก็หัวไหล่ก็หายไปนะครับ จนทุกวันนี้ก็หันกลับมาออกกำลังกายได้แล้วก็ถือของหนักได้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าจะให้พูดถึงเรื่องผลิตภัณฑ์มากิพลัสก็คือมันสุดยอดอ่ะ
มีโรคประจำตัวคือโรคไมเกรนนะคะ คือจะมีอาการปวดศีรษะมากถึงขั้นวูบนะคะ จนวันหนึ่ง ดิฉันเกิดวูบขณะที่กำลังขับรถอยู่นะคะทำให้ รถพุ่งชนกำแพงนะคะ แต่โชคดีที่ไม่มีใคร ได้รับอันตรายจากอุบัติเหตุครั้งนั้นนะคะ จนในกระทั่งดิฉันได้มาเจอกับมากิพลัสนะคะ หลังจากที่ทานมากิพลัสเข้าไปนะคะ ทานเดือนหนึ่งนะคะทำให้ อาการเหล่านั้นของดิฉันลดลงนะคะ แล้วก็ไม่มีอาการปวดไมเกรนขึ้นมาอีกเลยนะคะ ทำให้ดิฉันทำงานได้ดีมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีความมั่นใจในการขับรถมากยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าจะให้พูดถึงมากิพลัสนะคะดิฉันขอบอกว่ามันสุดยอดมากค่ะ
ครับผมเป็นคนหนึ่งที่ใช้ร่างกายตัวเองอย่างหนักครับทั้งจิบทั้งดื่มทั้งกินดึกทั้งนอนดึกแถมยังไม่ออกกำลังกายเป็น10 ปีเลยครับ พักหลังเนี่ยผมออกไปสังสรรค์กับเพื่อนกลับมาตื่นเช้าเนี่ยรู้สึกว่ามันจะแห้งยาวถึงเย็นเลยทั้งปวดหัวเวียนหัวอยากจะนอนอย่างเดียว หลายๆคนทักครับว่าเอ๊ะทำไมผมดู ผอมลงนะครับก็ เป็นกังวลเลยไปตรวจเลือดดูผลค่าการทำงานของเอนไซม์ตับเนี่ยสูงกว่าปกติมากนะครับหลังจากที่ผมได้รับประทานมากิพลัสไปประมาณ1 เดือนนะครับ หลายๆคนที่เคยทักว่าผอมเนี่ยก็บอกว่าเอ้ยทำไมดูสดชื่นขึ้นผมเองก็รู้สึกว่าสุขภาพโดยรวมผมเนี่ยดีขึ้นด้วยนะครับ เลยไปตรวจเลือดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผลเลือดออกมาเนี่ยค่าการทำงานของเอนไซม์ตับเนี่ยจากเดิมที่สูงถึง70เนี่ยลดลงครึ่งหนึ่งเหลือ35อีกค่าหนึ่ง68ลดลงครึ่งหนึ่งเหมือนกันเหลือ34ซึ่งผมพอใจมาก ถ้าให้พูดถึงผลิตภัณฑ์มากิพลัสนะครับผมบอกได้คำเดียวว่ามันสุดยอด
สาวๆนะคะพี่อ๋อยอะถ่ายยากจนคุณหมอต้องสั่งยาระบายให้ทานเป็นประจำทุกวันเป็นเวลานานแล้วนะคะเป็น10 ปีอะค่ะวันนั้นดิฉันมารับทานมากิพลัสไปช็อตเดียวนะคะกลับไปถ่ายท้องปกติและเดี๋ยวนี้ดิฉันก็มาทานมากิพลัสต่อเนื่องนะคะทำให้การขับถ่ายดีขึ้นนะคะเป็นปกติแล้วและที่สำคัญที่สุดก็คือดิฉันกลับมามีประจำเดือนอีกครั้งหนึ่งนะคะทายสิคะดิฉันอายุเท่าไหร่ดิฉันอายุ60แล้วนะคะไม่มีประจำเดือนมา5 ปีกว่าแล้วนะคะแต่ก็กลับมามีประจำเดือนแล้วก็ทำให้ร่างกายดิฉันรู้สึกสดชื่น รู้สึกกลับเป็นสาวอีกครั้งหนึ่งค่ะถ้าพูดถึงมากิพลัสช็อตเดียวอยู่ค่ะ
สู่วัยทองผลของคือรอบเดือนของฉันหายไป2 ปี ในระหว่างที่รอบเดือนของดิฉันหายไปนะคะทำให้ดิฉันมีอาการปวดตามข้อตามเข่าทุกๆส่วนร่างกายของฉันปวดมากจนบางครั้งเวลานอนนอนไม่หลับเพราะว่าจะชามือจะตื่นมาระหว่างคืนทั้งคืน จนมีความพยายามไปหาหมอก็อาการก็ไม่ดีขึ้น ผิวของตัวเองก็แห้งแล้วก็ดำจนเพื่อนๆทักว่าไปทำอะไรมาทำไมผิวพรรณถึงดำขนาดนี้แต่พอมาเจอมากิพลัสนะคะดิฉันทานมากิพลัสวันละ4ช็อต ร่างกายของฉันที่รู้สึกแรกเลยนะคะฉันรู้สึกนอนหลับลึกสบายและอาการที่เราปวดตามข้อตามเข่าฉันดีขึ้นมากๆเลยค่ะรู้สึกมีความสุขมากๆที่เราโชคดีได้เจอมากิพลัสแล้วแถมท้ายด้วยนะคะดิฉันกลับมามีรอบเดือนกลับมาเป็นสาวอีกครั้งนะคะดิฉันขอบคุณมากิพลัสมากนะคะ
ดิฉันเป็นช่างเสริมสวยนะคะไหนที่มีลูกค้ามากๆค่ะก็ทำให้เราไม่มีเวลาได้ทานอาหารได้ตรงเวลา จนเกิดโรคกระเพาะอะค่ะมันมีอาการทั้งแสบท้อง ทานอาหารรสจัดไม่ได้เลยเห็นเพื่อนๆนะคะทานอาหารรสจัดส้มตำยำรสแซ่บอะค่ะเราอะได้แต่นั่งมองตาปิบๆจนได้มาเจอน้ำผลไม้มากิพลัสอะค่ะ ดิฉันทานเช้า1ช็อตเย็น1ช็อตเพียง2สัปดาห์ค่ะ ร่างกายของฉันได้กลับมาปรับสภาพค่ะอาการแสบท้องนั้นน่ะเรากินอาหารแล้วรู้สึกว่ามันไม่เป็นอีกเลยอะค่ะมีความสุขมากๆเลยที่ได้กลับมาทานอาหารน่ะรสจัดอีกครั้งหนึ่งถ้าจะให้คำนิยามกับมากิพลัสนะคะ ดิฉันให้คำว่าสวยแซ่บเวอร์ค่ะ
ค่ะเมื่อก่อนกิ๊กทำงานประจำนะคะก็ด้วยความเครียดอะค่ะแล้วก็ด้วยเวลาที่ทำงานคือเข้าเช้าแล้วก็เลิกดึก ทำให้ต้องพักผ่อนน้อยทำให้เวลาทำงานในช่วงบ่ายเนี่ยค่ะก็จะมีอาการง่วงเหงาหาวนอน พอง่วงเสร็จเราก็ต้องหากาแฟมาดื่ม ก็ ทำอย่างนั้นนะคะมาเป็นระยะเวลา6ปีจากที่ว่าเคยดื่มกาแฟวันละ1แก้วก็จะเป็นวันละ2แก้ววันละ3แก้ว นะคะค่าใช้จ่ายในการดื่มกาแฟเนี่ยค่ะ ตกแก้วละ100กว่าบาท3แก้วก็300กว่าบาทแล้วค่ะ พยายามที่จะเลิกดื่มหลายครั้งแต่ว่าพอวันไหนที่เราหยุดดื่มมันจะมีอาการปวดหัวแล้วก็ปวดตาขั้นรุนแรง มีอารมณ์ที่หงุดหงิดมากจนต้องหามาดื่มให้ได้อะค่ะ พอวันหนึ่งได้มารู้จักกับมากิพลัสนะคะ ดื่มเช้า1ช็อตเย็น1ช็อตค่ะเป็นระยะเวลา5วันอาการปวดหัวปวดตาของกิ๊กลดลงและก็รู้สึกว่าตัวเองสดชื่นขึ้น จากที่ว่าต้องดื่มกาแฟตอนนี้กิ๊กเลิกดื่มกาแฟมาเป็นเวลา2เดือนแล้วค่ะอาการปวดหัวปวดตาที่เคยเป็นตอนนี้ก็ไม่มีแล้วค่ะจากที่ว่าเมื่อก่อนกิ๊กเป็นคนติดกาแฟมากตอนนี้กิ๊กเปลี่ยนมาติดมากิพลัสแทนต้องขอขอบคุณมากิพลัสมากค่ะ สำหรับกิ๊กนะคะมากิพลัสสุดยอดมากๆ
ผู้หญิงเรานะคะ หลังจากแต่งงานสร้างครอบครัวได้ก็อยากจะมีลูกกันใช่ไหมคะ ปูเองนะคะ แต่งงานมา7 ปีค่ะ การมีลูกเนี่ยเป็นความฝันของครอบครัวเรามากนะคะ ก็พยายามกันมานะคะ เคยมีได้นะคะ แต่ก็ต้องเสียน้องเข้าไปนะคะ เพราะว่าร่างกายของปูเองเนี่ยไม่แข็งแรง หลังจากนั้นเนี่ยก็พยายามนะคะ ดูแลตัวเองนะคะ พักผ่อนออกกำลังกายนะคะ ใครว่าอะไรดีนะคะ ก็สรรหามาทานกันนะคะ จวบจนได้มาพบมากี่พลัสนะคะ ทั้งปูเองแล้วก็สามีนะคะ ก็ได้ดื่มค่ะนะคะ ก็ทำให้รู้สึกได้ถึงการเปลี่ยนแปลงของร่างกายเลยค่ะว่า สุขภาพเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะคะสดชื่นขึ้น นะคะจากที่ไม่เคยได้หลับสนิทมานานนะคะก็หลับสนิทนะคะกระปรี้กระเป๋าค่ะ มีพลังในการทำงานมากๆนะคะแต่สิ่งที่แบบมหัศจรรย์ไปมากกว่านั้นนะคะไม่ได้คาดหวังเลยนะคะก็คือพอทานไปผ่านไป1เดือนเนี่ยนะคะดื่มไปแค่2ขวดนะคะ ระยะเวลาที่ประจำเดือนจะต้องมานะคะก็เลทไปนะคะก็ลองเทสการตั้งครรภ์ดูนะคะปรากฏว่าตอนนี้นะคะปูนะตั้งครรภ์ได้แล้วค่ะตอนนี้2เดือนแล้วค่ะนะคะก็ยังทานมากิพลัสอย่างต่อเนื่องซึ่งทำให้รู้สึกสดชื่นมากและทำงานได้ปกติเลยนะคะถ้าพูดถึงมากิพลัสนะคะต้องขอบคุณมากิพลัสมากๆนะคะที่ทำให้ปูเองเนี่ยมีลูกได้นะคะซึ่งเติมเต็มความฝันของครอบครัวเราอีกหนึ่งความฝันนะคะถ้าจะพูดถึงมากิพลัสนะคะก็ต้องขอบคุณมากิพลัสนะคะบอกได้คำเดียวว่ามากิพลัสได้ดั่งใจค่ะ
ฉันนะคะจะมีปัญหาในเรื่องของสายตานะคะ สายตาสั้นมากๆเลยแล้วเวลาคุยงานหรือเขียนงานกับทีมงานนะคะจะต้องถอดแว่นออกทีนี้เนี่ยพอถอดแว่นออกถอดใส่ๆเข้าไปเนี่ยจะทำให้มีอาการปวดศีรษะนะคะปวดหัวมากๆเลยแล้วก็มึนๆด้วยนะคะซึ่งทำให้ในการใช้ชีวิตของวันนั้นเลยเนี่ย ไม่มีความสุขอะค่ะ ดิฉันเป็นคนที่สรรหาอาหารเสริมเพื่อช่วยในการดูแลสายตาอยู่แล้วแต่ว่ายังไม่เจอผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่ช่วยดิฉันได้อะค่ะพอมาเจอมากิพลัสนะคะดิฉันทานเช้า1ช็อตเย็น1ช็อตหมดไป3ขวดค่ะผลปรากฏว่า ดิฉันเนี่ย คุยงานกับน้องๆเหมือนเดิมค่ะแต่ว่าดิฉันไม่ต้องถอดแว่นถอดใส่ๆเหมือนเมื่อก่อนแล้วก็เอะใจอะค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นดิฉันก็ไปตรวจวัดสายตาอีกครั้งหนึ่งนะคะไม่น่าเชื่อเลยค่ะสายตาดิฉันเนี่ยดีขึ้นมากๆเลยแล้วดิฉันก็ไม่ต้องถอดแว่นถอดใส่ๆเหมือนอย่างที่เคยมาแล้วนะคะดิฉันมีความสุขมากๆเลยค่ะถ้าพูดถึงมากิพลัสนะคะชัดใสแจ๋วค่ะ